สวัสดีนะครับในฟิลพี่คิงทุกท่านนะครับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับในช่องของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของพี่คิงกันด้วยนะทุกคนนะ มาแจ้ง Go Time รอบเที่ยงวันนี้ PG 4เกมโจ๊กเกอร์4เกมแพ็กเมติกอย่างละ4เกมในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมอื่นแต่ไม่ได้แตก 100% ก็ยังมีความเสี่ยงก็ต้องพึ่งดวงกันเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับนะอ่ะรอบเที่ยงวันนี้มีมาจองหนึ่งด้วย เลื่อนดูเมื่อเช้าเห็นมีคนแตกมาจองกันกระจุยกระจายเลยแต่เป็นมาจองสอง <laughs> ไม่เห็นมีใครอ่ะมีหนึ่งคนมีหนึ่งคน นะนี่ให้ดูก่อนอ่ะไหนวะ เสือก็มาอีกแล้วเหรอวะชานี้นะเมื่อวานเสือป๊อปมากแตกกันทั้งกลุ่มโอ้โหกระจุยกระจายนี่ดูนะบรรยากาศในกลุ่มประมาณนี้ในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆก็จะแคปกันมาลง คนที่ไปเล่นตามทีหลังก็จะได้ลดความเสี่ยงในตัวอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็ดูเพื่อนๆในกลุ่มได้นี่เจอแล้ว เมื่อเช้ามาจองสองมานี่ ไหนนี่เห็นไหมแต่ไม่มีใครลองมาจองหนึ่งเลยนะมีคนเดียวเมื่อกี้พี่คิงมาลองดูในช่วง Go Time สักหน่อยแล้วกันรู้สึกว่ามาจองหนึ่งเราก็ไม่ได้มานานมากนะมาลองดูสักนิดนึงก็ไม่เสียหายอ่ะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเหมือนเดิมนะครับนะไปเริ่มกันเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว300เทรดกันแบบพอหอมปากหอมคอก่อนนะรอบนี้นะวันแรกมื้อไม่ใช่วันแรกรอบแรกของวัน และมันเป็นเวลาเที่ยงด้วยแม่งคนเยอะเมื่อกี้เห็นไหม กูไม่ค่อยอยากจะเสี่ยง <laughs> ปกติวันอาทิตย์เราไม่ค่อยจะเล่นกันบ่อยแล้วแหละนะมาลองดูได้ไหมขำๆไม่เสียหาย
五条。
โอ้เมื่อกี้ bet 3ก็ไม่มีคำนวณ bet 4ก็เอ้ย
东园一点红。
ฮะ มา ฟับมาอุ้ย90เลยเหรออุ้ย เฮ้ยอะไรวะมันไอตัวนั้นมันถึง100เลยนะเฮ้ย bet 4เองนะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ย มี scatter 2อือหือ
二条。
มาหน่อยลูกพ่อ โอ้โหแม่ง20หมุนเงียบกริบยัง
八万
อุ้ย แตกนอกมี พอมีอยู่นะเท่าที่ดู
五条。
100มั่ง40มั่ง20มั่ง
八万
ปั๊บ คอมโบมีโห โอ้แม่งทำไม มันจบเร็วจังเลยวะเว้ยรู้สึกว่าแม่งหมุนทิ้งเยอะเหลือเกินเนี่ยอุ้ย
八万
ยังไงอะมาได้2กลมมี2ขีดรออยู่เอ้ยอะยังไง ปะโถ โอ้โห สองตัวสามรอบสี่รอบแล้วมาหน่อยลูกเอาสักหน่อย โอ้แม่ง40 50หมุนแล้ว ไม่มีช็อตได้ลุ้นเลยนะ ไม่มีแบบตึ๊ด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 เลยนะ หางโผล่แค่นั้นนะ
红中
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ combo โอ้ทำไม bet 4แม่งแตก100พอ bet แพงๆแม่งจ่าย7 บาท เออ มีโอ้ combo มาหน่อยลูกโอ้โหอะไรมันจะเงียบขนาดนั้น เงียบกริบ
好歹让我吃一个嘛。
เออ มา ตรงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย
东园一点红。
โอ้โห combo ไปไหนหมด เอ้ยอะโอ้ย ตึง โอ้โหมาทีเดียวก็มา3ตัวไปเลย เอ้ยนึกว่าไม่มามาเฉย ได้อยู่มี2วายอย่างนี้2ขีดล้อโอ้ย80เองเขียวอุ้ยเขียวเขียวเขียวผ่า โอ้ยอูแม่งเอ้ยคูณ10ได้8 บาทอะดู ย โอ้จีนเขียวดอกนี้1,100โอ้ยิ้มหวานเลยเอ้ยดูแม่งก็เสียดายช็อตขึ้นคูณ10เมื่อกี้แม่งจ่าย2 บาท โอ้เอ้ยได้อยู่ มีหลังคามาเอ้ย30เองเหรอมีจีนแดงไม่ลง โอเค เอาสักหน่อยอย่าหยุด โอ้โห มีจีนแดงไม่ลง โอ้แม่งทำไม่ได้ไอตัวจีนเขียวเมื่อกี้แม่งนี่คือจ่ายทุเรศทุลังมากเลยนะดู โอ้ย1,216 bet เอ้ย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 อะนิดเดียว คือถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ไอจีนเขียวนั้นมาแม่งสรุปเมื่อกี้ได้100 กว่านะ คือจ่ายเหี้ยมากเลยนะบอกเลย bet 7 bet 8จ่าย200เนี่ย ก็ยังถือว่ามีบุญอยู่นะเอ้ย
二条，
โอเคอยู่
东园一点红。
ถือว่าเปิดวันมาแล้วก็ได้อยู่นะ แต่มาจองสองเอ้ยมาจองสองคำนวณดีกว่าไหมพี่คิงรู้สึกว่ามาจองสองคำนวณดีกว่านี้เยอะเลยปั๊บ
东园一点红。
โอ้โหน้อยใจน้อยใจน้อยใจก็คำนวณมาเลยคำนวณมาน้อยใจก็คำนวณมาเอ้ยเอ้ยเอ้ย อือหือไม่ลง
红中
อีกสักรอบอีกสักรอบได้ไหมอีกสักรอบได้ไหม
二条。
มาหน่อยมาหน่อยหือ เอาไง1,300มาต่อสักนิด เผื่อจะฟุกอีกรอบหนึ่ง
二条。
โอ้โหแม่งเหลือ 1,300 กลมๆเลยเนี่ย มีอะไรโอ้โหไม่คำนวณ เอาจริงๆคำนวณด้านนอกนะถ้าเอาเฉพาะด้านนอกพี่คิงว่ามาจอง2มาดีกว่าเยอะเลยช่วงนี้แต่พอเป็นด้านในเห็นไหมมาจองหนึ่งแม่งมาจองหนึ่งยังไงแม่งก็ยังจ่ายดีกว่า มาจอง2เนี่ยเข้าฟรีง่ายแต่แม่งไม่ค่อยจะจ่ายแต่มาจองหนึ่งเข้าฟรียากถ้าในความคิดพี่คิงนะ ดู scatter ฟับ ดูคำนวณด้านนอกไม่ค่อยโอเคจริงฟับโอ้ จีนแดงหูเต็มกระดานเลย ไม่มา มาไล่กันสักรอบ โอ้ยหายไป300แล้ว เงียบเหงาเหลือเกิน <laughs> มา คอมโบไปไม่มาโอ้โห เนี่ย คือถ้าลุ้นกับแตกนอกมาจองหนึ่งไม่ค่อยโอเคเลยแหละ นะให้พี่คิงวิเคราะห์แม่งก็ไม่ค่อยโอเคจริงๆอ่ะเนี่ย
东园一点红。
แต่ก็พอถูๆไถๆได้ ก็มียังมีช็อตแตกนอกเอ้ย เข้าฟรี bet 9เอาแล้วเมื่อกี้ bet 8เขาทำไว้ดีนะ เฮ้ยอ้าวพ่อมึงสี่หมุนกู มา มีอะไรช่องอย่าให้เสียหน้า bet 8เราเป็นถึง bet 9 bet 9เลยนะลูก มา2ขีดล้อผาง 20x ยังไง5ขีด1อย่าแพ้เขาลูกอย่าแพ้เขานะลูกนะ โอ้ย เอาหน่อยเฮ้ยเหลืออีก3หมุนแล้ว ได้อยู่มาคอมโบแม่งไม่มีตัวได้อยู่ได้อยู่จีนแดง2โอ้เหลือ2หมุนเอง2กลมมีอะไรไหนไม่มีได้อยู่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  ได้อยู่มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ คูณ10จุดเฉย โอ้ แม่งเอ้ย bet 9จ่าย160 bet 8แม่งจ่าย1,300โอ้โห โอ้โหแม่งแล้วก็ดูเหลืออยู่ 7-8 หมุนสุดท้ายแม่งก็ว่าวทิ้งหมด โอ้ bet 10แม่งก็โอ้โห10หมุนไม่จ่ายเลย โอ้ โอ้ถามจริง โอ้แม่ง13หมุนคำนวณดอกเดียว
东园五条。
ยังไง ยัง พอเถอะ พอเถอะพอเถอะบอกตัวเองว่าพอดีกว่า ไม่โอเลยคำนวณด้านนอกแม่งเหี้ยมาก โอ้แม่งเอ้ยเข้า bet 9มาไม่มีดวงโอ้ bet 8จ่าย1,300 bet 9จ่าย160โอเคพอหยุดดีกว่าไม่อยากฝืนนะรู้สึกว่าดูดเริ่มดูดแล้วเนี่ยเริ่มไม่จ่ายแล้วแล้วก็คำนวณด้านนอกก็เหี้ยจริงๆนะเท่าที่ดู โอเคเดี๋ยวไปต่อกันกับเกมอื่นแล้วกันในช่วง Go Time นะเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีเกมอะไรน่าสนใจเดี๋ยวถ้าไม่มีก็ผัดไปรอบหน้าเลยวันนี้พี่คิงน่าจะเล่นสัก2รอบได้3รอบเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ามีเกมอะไรแบบน่าสนใจเดี๋ยวค่อยจัดนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยและเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงนะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆ